ขอมาก็จัดให้ ไม่เลือกงานไม่ยากจนวิ่งมาดับอันดับแรกก็จะสตาร์ทเช็คไฟก่อน ว่ารถมีไฟออกไหม ไฟออกทีนี้มีปัญหาที่เครื่องแล้วเราไปทำเครื่องกันต้นตอสาเหตุเราก็ต้องเปิด เนี่ยออกมาดู รู้ยัง บางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะไม่เห็น เนี่ยเฟืองราวลิ้น นะ โซ่ราวลิ้นหายไปไหน สาเหตุที่ สตาร์ทไม่ติดนะอ้าวมาดูกันเลยเสียงเครื่องทำงานไหม อ้าวถ้าไม่เห็นเดี๋ยวขยายเข้าไปอีก อ่าเดี๋ยวเราดูโซ่วิ่งด้านในไหม เห็นแล้วใช่ไหม นั่นแหละ พอโซ่มันตกหลุดออกจากเฟืองราวลิ้นเนี่ย มันก็ทำให้แกนราวลิ้นไม่หมุนตามรอบเครื่อง สาเหตุเป็นอะไรเดี๋ยวต้องถอดมาดูว่าเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าจะตัวดันโซ่ราวลิ้นหัก เท่าที่ผมเช็คตอนนี้นะ สปริงหักแล้วทำให้จังหวะโซ่หย่อนหย่อนแล้วฟาด ตอนนี้รู้เรื่องชัดเจนละ คีบออกมาได้แล้วว่า หักแน่นอน จับแบบนี้ แล้วก็ เห็นกันจะจะ นี่เลย เห็นนะ ตก นี่คือสาเหตุ ที่ทำไมสตาร์ทไม่ติด อ่าแล้วเราก็จะถอด ออกมาจัดการให้เรียบร้อย จังหวะหมุนว่าง วาล์วไม่ยัน วาล์วไม่ยันนะ ไอ้ที่ปัญหาเกิดเกิดจาก สายพานรอง สายพานเนี่ยสะพานโซ่ราวลิ้น เอาเราคีบออกมาดูเลย สะพานรองโซ่ราวลิ้น เนี่ยหมดอายุกรอบ รอยโซ่เหวี่ยงหลบล่อง นี้แจ้งให้ทราบ เราก็จะเปลี่ยนยกเซตนะเพราะว่า โซ่ สะพานรองโซ่ตัวดันโซ่เช็คดู ส่วนมากตัวนี้จะหักยาก ตัวดันโซ่อยู่สีดำอยู่บน ตัวนี้ตัวรองโซ่ อ่าเจอต้นตอเจอสาเหตุ เปิดการมองเห็น ปัญหามีไว้แก้ นี่ ความกรอบ ไม่ใช่กรอบแบบขนมกรุบๆนะ วัสดุกรอบหมดสภาพก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ หักกระจัดกระจายเป็นชิ้นเป็นอัน ตัวอย่างบางตอน โอเค อ่ะ มาดูได้อะไรมาบ้าง อ่า นี่นะ แจ่มๆเลยจ้า นะ ไซส์ร้อย นี่ก็จัดให้เรียบร้อย อันนี้เรามาจัดการเอาเอง นะ รถใช้งาน รถซื้อแกง จะเอาแรงแค่ไหน อ่ะ นี่ โซ่ อุปกรณ์ โอลิง เพราะว่าส่วนมาก ใช้ของเทียมโอลิงพวกนี้จะกรอบ ทำให้น้ำมันซึมรั่วไว นะ นี่ อันนี้ใช้แล้วทนทานกว่า เรียบร้อย ช่วงบน หายควัน หายรั่ว ขอบอก ใส่กากเพชรแล้วเราก็จะบดซ้ำไปอีกหน่อย เพื่อหน้าสัมผัสวาล์วจะได้เนียนและเรียบ อายุการใช้งานก็จะยาวขึ้น ใจร้อนใช้สวรรค์โอเคนะ อ่ะ เปิดดู อืม ยังไม่ล้างเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวล้างดูว่าจะเป็นยังไง ดูล้างดูเพื่อจะดูรอยบดรอยเสียดสีหน้าสัมผัสวาล์วหน้าตาจะเป็นแบบไหน อ่า มองเห็นนะ เนี่ยหน้าสัมผัส อันนี้เราบดแล้วนะ ทีนี้ว่าเราก็จะมาดู เดี๋ยวเราจะล้างก่อน นะจะมีหน้าสัมผัสบางๆขาวๆอันนี้เรียบร้อยแล้วก่อนประกอบเราก็จะ เปลี่ยนซีลก้านวาล์วไปด้วย ซ้ายขวา ไอดีไอเสียเปลี่ยนออกไปเลยทีเดียว อืม แล้วก็ จะเอาซีลออกมานะ อ่ะออกละ ซีลเก่าก็จะสีสันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ตัวใหม่เข้าไป สีสันก็จะเปลี่ยนไป สีน้ำตาลตัวเก่าสีเขียวตัวใหม่ เราเน้นใช้ของแท้ เกือกม้าใส่แบบนี้ แล้วก็ เครื่องมือก็สร้างเอาเอง นะมาดูกันเลยว่า เรียบร้อย อ่ะ เทสเลย มา บางคนเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอก็แบบนี้ก็จบ นะ เออ โอเค ใส่แหวน เหมือนเดิม แหวนห้าตัว ตัวที่หนึ่งอ่าจุ๊บ บางๆตัวที่สอง อันนี้จะใส่ด้านไหนก็ได้ อ่า ปับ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  ใส่เยื้องมาตรงนี้ แล้วตัวนี้ล่ะ ใส่ด้านไหนก็ได้ เราก็จะใส่สลับเยื้องมาทางนี้ ไม่ให้รอยต่อตรงกันให้ดูช้าๆชัดๆใครเป็นแล้วก็ผ่านใครยังไม่เป็นก็ดูทำไมจะต้อง ทำแบบนี้เพราะว่า เราจะไม่ให้รอยต่ออ่าเดี๋ยวนี้แหวนตัวบนนะ ติ๊กไว้ถ้าไม่ติ๊กจะมองไม่เห็นหนึ่ง สองเราเยื้องงี้ก็ได้สามคือเราจะไม่ให้มันมารวมตรงกันเป็นร่องเดียวทั้งสามทาง เข้าใจนะคือ หันแหวนรอยต่อออกจากกันทำมาให้มีตำหนิสีดำตัวนี้จะมีขอบขาวใช่ไหม เออขอบขาวนี่อยู่บนสุด คือตรงนี้ อ่าสีดำนี่เป็นตัวที่สองถ้านับจากหัวสูบลงมาอ้าวดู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  ฝั่งตัวเลขแล้วก็อย่างนี้เลย เบี่ยงมานิดนึง เบี่ยงนี้เห็นไหม จะง่าย เนี่ยตัวเลขตัวเลข เหมือนเดิมเหมือนเดิม เนี่ย ใส่ เราก็จะเบี่ยงเนี่ยเบี่ยง แหวนขึ้นมาอย่างนี้ อ่าปั๊บ เราก็จะ หันมุม นะแหวนแรงอัดตัวบนกับแหวนแรงอัดตัวที่สองเนี่ยเราก็จะเอามา ฝั่งตรงข้ามกัน นะ เห็นไหม แค่นี้เนี่ยไม่ตรงไม่ตรงเราเอาเยื้องเนี้ยเวลาใส่เข้าไปแรงอัดขึ้นลงเนี่ย โอกาสที่มันจะรั่วลงมาข้างล่างนี่ มีแต่มีน้อยเพราะว่ามันจะมาติดบ่าแหวนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดทุกครั้งไป เข้าใจนะ เข้าใจแล้วก็ลองไปทำดูว่ามันจะโอเคอย่างที่ผมแนะนำไหม อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลอง สังเกตเห็นไหม นะเราไม่ติดเครื่องเราก็ใช้วิธีการหมุนแบบนี้ก็ได้ ดู mark ตรงนี้จะมีแง่งลูกศร ตรงนี้ เอฟ ที จับ mark แม่เหล็กก่อนแล้วเราก็ไปจับ mark ราวลิ้นตัวบนตามไปดูกันเลย แง่งตรงกับแง่งนี้ อ่าเดี๋ยววัดให้ดู นี่นะ มองเห็นนะ เท่านี้ การทำงานของเครื่องไม่มีผิดพลาด เก่า ใหม่ก็ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ ล่างบน เหมือนกัน อุปกรณ์ ตามสภาพเท่าที่มี